สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว ล้อ TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ งาน ART นะครับงาน ART Art นะครับ ตัวนี้เป็นสี TS-Titan นะครับขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะ ตัวนี้เป็น TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับงานเก่าชื่อนี้ก็คืองานอีตันแล้วกันนะครับถ้าใครไม่รู้จักนะ งาน ART เป็นงานชื่อใหม่นะครับ สีที่เป็น TS-Titan จะเป็นสีออกสีบรอนซ์ผสมออกทองทองนะครับตัวจริงสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับตัวนี้ โมเดลตัวนี้นะครับมีความลึกของตัว ออฟเซ็ตตรงกลางนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วนะที่เราเห็นนะครับหนึ่งนิ้ว ก้านจะเป็นรหัส X นะครับรหัส X ก้านมันก็จะเล็กแล้วก็เพียวขึ้นไปนะครับ แล้วจะมีปั๊ม TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เวฟสปอร์ตตรงนี้นะครับ มิติก้านค่อนข้างมีความหนามากๆนะ มีความหนาเลยนะครับแข็งแรงนะตัวนี้งานไทยนะครับ มิติตัวนี้เป็นสี่รูร้อยนะครับตัวก้านก็ยังมีมิติอยู่ในขอบล้ออยู่นะครับ มีสองชั้นนะครับเป็นคิ้วสองชั้นด้านนอกนะครับตรงนี้นะครับ อ่าสีจะเป็นแบบ ตัวจริงมันสวยนะแล้วก้านตัวรหัส อาร์ ตัวนี้นะครับก้านมันจะยกนิดๆนะครับ มันจะยกแบบมิติยกนิดนึงนะครับ ล้อตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เลยนะครับก็มีมูลค่าแพงนิดนึงนะครับงานตัวนี้เป็นงานตัวเล่นกันนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ประมาณห้าหกโมงเย็นหกโมงเย็นกว่าแล้วนะครับสีมันอาจจะ ไม่ตรงกับรูปหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาดูรูปภาพท้ายคลิปแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็นตัวนี้นะ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับ TC หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็จัดได้เลยนะตัวนี้ผมแนะนำเล่นได้นะครับ มิติสวยสเกลสวยนะครับทรงสวยเลยนะเหมาะกับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ล้อเบานะครับ ไม่ใช่ล้อเบานะครับแต่สเกลเหมือนแท้มากนะครับ ลองดูนะครับเอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้องานไทยตัวนี้แนะนำเลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท สอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ
Perfect.